สวัสดี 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 วันนี้อยู่ใน Baby in Yellow หรือแปลเป็นไทยในฉบับของผมก็คือ เด็กน้อย ทารกในสีเหลือง <laughs> งงในสีใช่ครับผมก็งงชื่อเกมโอ้คนคิดยังไงใช่ไหมครับโอ้เกมภาษาไทยด้วยเนี่ย เดี๋ยวโอ้ เพิ่งแบบ เจอเกมใน itch.io ภาษาไทยครั้งแรก พระเจ้า โอ้โห อึ้งมาก มา วันนี้ เรากลับมาอีกแล้วกับสยองขวัญตอน6 โมงกับ Showkun นะครับผมรู้ทุกคนรอบก่อนเราไปท่องใน ห้องเอเลี่ยนน่ากลัว เอเลี่ยนสีเขียวด้วยแหละนั่นแหละ วันนี้เราจะมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กกันนะครับผม พอดีอยู่อยากเปลี่ยนอาชีพเป็นเลี้ยงเด็กบ้างนะแต่จริงก็เด็กก็อาจจะบางคนอาจจะไม่ดื้อก็ได้ก็จะไม่รู้ครับมาไปเรื่องไปเลยดีกว่า ถ้าผมสมอง error หรือพูดอะไรงงๆก็ เห็นใจด้วยนะครับผมยังไม่ได้นอนเลยตอนนี้มัน6 โมงแล้วเนี่ย สวัสดีพ่อหนุ่มน้อย ดีใจหรือเปล่า สวัสดีพ่อหนุ่มน้อย จงดีใจซะเถิดที่ได้พี่เลี้ยง Showkun ผมนี่เป็นพี่เลี้ยงดีแค่ไหน อุ้ย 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 ดีใจซะเถอะ ลูก เจ้าหนู เจ้าหนู จงดีใจซะเถอะที่ได้ พี่มาเป็นพี่เลี้ยง เดี๋ยวไม่ต้องห่วง ดูแลดีแน่นอน ตุ๊บ เจ้าหนู เรามาเล่น สนุกสนุกไหมเรามาเล่นสนุกสนุกไหมเจ้าหนู ไม่ต้องห่วง ไม่เจ็บแน่นอนมั้งนะ นี่มันสนุกมากเลยนะเจ้าหนูเล่นแล้วติดใจ อู้สนุกเป้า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 อู้ อู้โหไม่สนุกเหรอ เอา ไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเจ้าหนู เมื่อกี้มันเป็นการเล่นชนิดหนึ่งโอเคนะอย่าทำหน้าอย่างนี้ รู้ว่าสนุกใช่ไหมล่ะ โอเคสนุกแหละ <laughs> เป็นพี่เลี้ยงแสนดี สักวันแล้วกัน เอาไปครับนม เอาไปครับ ขัดใจกับตัวละครเปลี่ยนกลับเป็นตัวเดิมได้ไหมอ่ะ <laughs> มันเปลี่ยนกลับเป็นตัวเดิมแล้วไหมเว้ย พาน้องไปยังโต๊ะเปลี่ยน การแปลเดี๋ยวโต๊ะเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนป้าอ้อมมา เหม็นผมว่าเหม็นขนาดนี้เนี่ยเหม็นเหม็นมากเลยเหม็นจังเลย มาดีดีดีนะดีละโอเคโอโอโอ วัด <laughs> วัดคืออะไร เนี่ยเจอแล้วพระอ้อม เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหนูเฮ้ย เราคุยกันได้ เมื่อกี้ที่ปี้เล่นอะไรไปเมื่อกี้ปี้แค่เล่นเฉยๆนะเจ้าหนู อย่าหลอกหลอนกันเลยเมื่อกี้มันคือการเล่นชนิดหนึ่งของบ้านปี้อ่ะ มั้ง <laughs> เจ้าหนู อยู่ไหนอ่ะ อย่าทำกันสิหลอนนะเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหนู อุ้ย เอาไปเอาไปเอาไป เจ้าหนูโอเค อย่า เราไม่ต้องคุยกันนะเดี๋ยวข้อนี้ ปี้จะดีๆแล้วโอเคนะจะดีๆแล้ว อย่า คิดจะแดกหัวพี่นะโอเคนะโอเคนะโอเคนะไป ไปนอนไปนอนไปนอน ว่าง่ายสอนง่าย เดี๋ยวพี่ก็จะว่าง่ายกลับโอเคนะ มา ข้ามชายฝั่งไปยังดินแดนแสนไกล ด้วยดาวมืด ดำเหนือหัวเจ้าชายหลับไปจนกระทั่งมีแมวกระโดดข้ามหัว ขึ้นมาบนตัวขอเติมหน่อยแล้วกันเนาะการแปลดูแปลกอ่ะ ข้าเจอสวนลับแล้วเจ้าแมวพูดด้วยน้ำเสียงสดใสแล้ววิ่งอย่างตื่นเต้นออกไปสำรวจยามราตรีพวกเขาเดินผ่านประตูสวน สีทองดูต้นไม้พวกนี้สิพวกเขาเดินท่ามกลางกวดแสนน่ารักดูดอกไม้สีสวยสิ พวกเขาเดินผ่านแท่นน้ำพุสวยงาม ดูลายน้ำที่เต้นระบำสิดูสิดูสิ What the hell แต่เจ้าชายไม่ชอบสวนอันนี้และเริ่มเตะต้นไม้ทันทีเขาถอนและคว้าพุ่มดอกไม้ วัดถลึงดึงใบ What the hell อะไรเนี่ย ทำไมคำแต่ละคำมันแปลกๆเขาถอนและคว้าพุ่มดอกไม้ถลึงดึงใบวัดถลึงดึงใบ <laughs> ถลึงดึงใบพวกมันออกไป เขาทำลายทุกอย่างเพราะมันสนุกเจ้าแมวมองอยู่ด้วยความกลัว ข้าทำอะไรผิดเจ้าแมวร้องออกมา ข้าไม่ควรพาเขามาที่นี่เลย หน้าเหมือนกันเลยนะเจ้าหนูเอ้ยไม่หรอกไม่หรอก หนูเราแสนดีแต่ปิดไฟด้วยละอย่าคิดจะแดกหัวพี่นะ เป็นคนดีแล้วล่ะเคไปแล้ว เออเออเออง่วง หลับ ตื่นเลย เอ้า เจ้าหนู พ่อแม่เองมีพลัง teleport ด้วยเหรอเนี่ย โลกสมัยนี้พัฒนาไปไวจริงๆเลย เดี๋ยว มานี่มานี่ โอ้โห ไปนอนอยู่ดีๆนะอยู่ดีๆ <laughs> โอ้มานี่มานี่มานี่มันหยิบไม่ได้เดี๋ยว นอนนอนนอนแบบนั้นแหละ หยิบตุ๊กตาเตียงพลังวิเศษ ตุ๊กตา อ๋อตุ๊กตา แมวเหรอ ออกจากห้องและปิดประตูเอาไปไปไป อย่า teleport ไปอีกนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยหลอนจริงเดี๋ยว <laughs> น่ากลัวจริง มาสงบสงบที่ นิทานเจ้าชายกับแมว มันเกี่ยวกับอะไรกับเด็กนั่น เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะคืนที่สอง พาดูสิดูตลกใช่ไหมล่ะพี่บอกว่าอย่าทำอย่างนั้นไง อุ้ยน่าใจ อุ้ย โอ้ขวดลอยได้เมื่อกี้ได้ทำอะไรหรือเปล่าเจ้าหนู เมื่อกี้ได้ทำอะไรหรือเปล่า โอเคคงไม่ได้ทำแหละ เนาะยังเป็นเด็กอยู่เลย คงไม่ได้ทำอะไรนะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยว่าเราทำได้วีทำได้ไง หยุดหยุดหยุด ผมไม่ได้ทารุณกรรมเด็กเลยนะครับผมแค่เล่นสนุกกับ เขานิดหน่อยเอง นิดหน่อยแหละ แหละมั้ง <laughs> มาเป็นว่าโอ้โอ้โอ้ดีละดีดีละ อุ้ย ไม่ ตกใจจริงเดี๋ยวเมื่อกี้ What the hell อ่ะสนุกไหมอ่ะมา พี่เล็กจับ กับกางเกงในมาเอาไปเอาไป พาน้องไปนอนมาไปนอนไปนอนไปนอน แล้วได้จบอุ้ย อุ้ย หยุด อย่าใช้พลังวาร์ป หยุดอย่าใช้พลังวาร์ป รู้ไหมได้ใช้พลังวาร์ปแล้วจะเจออะไร ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าคนคิดว่าผมจะทำงั้นสิ <laughs> คุณคิดว่าผมทำงั้นสิเมื่อเจ้ากระต่ายมาเยี่ยมเจ้าชายเอ๋ยได้เวลาเล่นแล้ว แต่ดวงตาสีแดงคู่นั้นทำให้เธอกลัว และเธอไม่อยากจะอยู่ที่นี่เลยเจ้ากระต่ายได้พุ่งไปยังทางออกเจ้ากระต่ายกระโดดแต่ว่าเจ้าชายวิ่งตามเธอไป และตะโกนบอกว่าหยุดนะ อุ้ย อุ้ย มีอะไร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  มันหยิบไม่ได้อีก <laughs> ตาที่ถูกต้อง ถูกต้องเหรออุ้ยเดี๋ยวนะไม่เห็นเหมือนมันสั่นด้วยอะ เอาไป คิดเองแหละโอ้ดูมันดูเด็กนี่มันยิ้ม เขาเลยตาม ไปยังทางเดินมืดๆโดดโดดโดด <laughs> เดี๋ยวช่างเป็นการหลบหนีที่ไร้ประโยชน์โดดโดดโดด วนไปรอบๆพระราชวังเข้าแล้วออกไปจากสายตางงเดี๋ยวโดดโดดโดดเจ้าชายจับเธอไม่ได้เจ้าชายจับเธอไม่ได้จิตใจ เต็มไปด้วยความโกรธแค้นเจ้ากระต่ายแอบออกไปทางประตูและหายไปตามทางเดิน เจ้าชายตะโกนว่า ข้าต้องการเพื่อนใหม่เอามาอีกเดี๋ยวนี้อีกหนึ่งคน ข้าจะหามาอีก ไม่ต้องกังวล แม่ผู้รักและห่วงใยตอบเข้าไปวิเด็กเอาแต่ใจนี่แต่ทำไมไอ้นี่มันมีพลังวิเศษมันไปเอามาจากไหนฮะ สมัยนี้เขาเรียนพลังวิเศษกันด้วยเหรอที่สงสัยแล้วนิทานเนี่ยมันเกี่ยวกับเด็กนี่ไงเดี๋ยวค่อยดูต่อแล้วกันกันนั้นเนี่ยอุ๊ย อะไรล่ะครับ วิแอบชอบก็ไม่บอก ฮะ วิแอบชอบก็ไม่บอกส่งของมาให้อะไรอะฮะคืออะไรเนี่ยอ๋อเครื่องอบขนมปัง <laughs> เหมือนเล่นเหมือนเครื่องเล่นเกมสักอย่างโอ้เดี๋ยว นอน หลับตื่นเอาไม่ตื่นเดี๋ยวจริงจัง มาต่ออีกสักคืนที่3แล้วกันมายังไม่มีสนุกสนุกดูเลย เงียบเงียบไม่เป็นเลยไงคนจะดงตูทีวีอยากกินเงินเดือนฟรีๆเข้าใจอะไหม ออกจากห้องโอเคเอา งี้เลยเหรอเออป่ะไปแหละ หาอะไรกิน อุ้ยโดนใจ ขนมปังชีสเหรอชีสมา อุ้ย เครื่องทำขนมปังเลยเนี่ยโอเค เมื่อวานที่มาส่งเมื่อวานแน่เลย อุ้ย อุ้ยตกใจ ตกใจเลยโอ้โห เมื่อกี้ตกใจจริงเนี่ย โอ้ ให้อาหารฉันให้อาหารฉัน ให้อาหารอะไร ป้อนน้องด้วยสตรอ อะฮะอะไร ป้อนน้องด้วยมอนสเตอร์ ฮะ What the hell อะไรเนี่ย มาเป็นเขากุดเลย อย่าหยุด ปิดเสียงเพลงเลยนะเจ้าหนู ปิดเสียงเพลงเลยนะ ปิดไปดูก่อนโคตรน่ากลัวเลยเดี๋ยว ไอเด็กนี่ ปิดเสียงเพลงรู้ไหมถ้าไม่ปิดแล้วจะเจออะไร <laughs> ไม่ดีกว่ามุกนี้ได้ไหมละ ไม่โคตรหลอนเลยเดี๋ยว หลอนจริงเนี่ย เปลี่ยนน้อง <laughs> เปลี่ยนน้อง jump scare อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้ยเด็กนี่ โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย โอเคไปไปไป ชั้นบน อุ้ย อันนี้เหรอโอเคจริงด้วยอะไรเนี่ย ให้จุบนมน้องอยู่ไหน ให้จุบนมมันแล้วไอ้น้องนั้นมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ ออก โอ้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน สาธุ99เฮ้ย เฮ้ยหยุด อย่า อุ๊ยอะไรเนี่ย เจ้าชาย กับเจ้าแกะ วัด วัด วางเจ้าแกะ อย่านะ อย่านะ มา มันหนาวเหน็บไปทั้งทั่วปราสาทแสงจันทร์สาดส่องไปทั่วสายลมพัดผ่านไม่นะผ้าม่านปลิวสะบัดเปิดออกเจ้าชายน้อยอยู่บนเตียงของเขาแต่นอนหลับไม่ลง เขาจึงเรียกหาแม่ของเขา ช่วยออกไปตามหาแกะของข้าที ข้ากระหายเจ้าชายกล่าวเจ้าแกะ จึงไปนำเครื่องดื่มมา ข้าสกปรกเจ้าชายกล่าวเจ้าแกะจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา เดี๋ยวนะ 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 เจ้าแกะคือเราเหรอเดี๋ยวนะ เจ้าแกะคือเราเหรอข้าเหนื่อย เจ้าชายกล่าว ข้าขอ นับเจ้าทีฮะคืออะไรนับเจ้าที 1 2 3มีเรื่องที่เจ้าชายกล่าวก่อนที่จะไปนอน เขา เปิดดวงตาสีแดงและหันไปทางเจ้าแกะ มาร่วมฝันไปด้วยกันสิ มาอยู่ในหัวข้าตลอดไป เจ้าแกะเดินไปอย่างเชื่อฟัง จิตใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เจ้าแกะ คือเราเหรออันนี้มันเห็นเราเป็นแกะเหรอฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวได้มีโถส้วมอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ เราคุยกันได้ What the hell ราตรีสวัสดิ์ What the hell is ฮะอะไร ห้ามขึ้นไปชั้นบน ห้ามขึ้นไปใช่ไหม อุ้ย อุ้ย เจ้าแกะราชา ตามกระต่ายสีขาวไป ไหนกระต่ายสีขาว อ๋อ กระต่ายสีขาวกระต่ายสีขาว ห้องลิฟต์เร็วๆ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 ดิอย่า jump scare นะอย่า warp มาเลย เอออุ้ยมันอยากจะออกไป โอเคป่ะป่ะ เจ้าตายโอ้ย อู้ มาเล่นจนจบเลยแล้วกันมา part นี้ เอาให้จบเลยมา พิกแมนคุ้มข้าง รีบเปลี่ยนทางออกเจ้าก็ตายน้อยกระโดดอ๋อ มา คลิปนี้เลยมันจบๆไปเลย อุ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เฮ้ย อุ้ย จะเอาเหรอเจ้าหนู หยุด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  อย่า ดูนะดูนะ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย เดินมามั่วเจอนี่เฉยเลย เราไปแปะมันได้ปะ ไอ้ยันเนี่ย แปะ <laughs> อะไรอะ The Lobby อ๋อมันคือเพลงเปียโนอ๋อ อ๋อ Big Brain อ๋อมันคือเพลงเปียโนนี่เอง ไปไป รอเลยเจ้าหนู รอเลย เดี๋ยวได้เจอกันดีกัน สวย ลองสิ คืออะไรอ่ะ ฮะ อุ้ย อุ้ย สมหน้า <laughs> สมน้ำหน้า อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ สวิต What the hell โอ้ แผ่นเพลงศักดิ์สิทธิ์ แผ่นเพลงสีทองศักดิ์สิทธิ์ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว กลัวท่อนี่นะเดี๋ยวพระเจ้า มาใส่ เล่น ไปเลยจ้า ขอให้สนุกกับเพลงนะจ๊ะ เอ้ยสักที ยอมปล่อยสักทีเดี๋ยวรีบไปเหรอ มีฟ้า อ๋อ ไฟโอเคมาเปิดไฟอุ้ย ไม่มีไฟฟ้าจะบอกนะ puzzle อีกแล้วเหรอ สำรวจกล้องฟิว สำรวจกล่องฟิว อะไรเนี่ยกล่องฟิวสำรองเปิดอ๋อโอเคใส่นี่ คืออะไรอ่ะ ตืดตืดตืด17ปลดล็อกอ๋อต้องปลดล็อกอยู่เนี่ย17เหรอ ตืดตืดตืด17มันต้องมีอะไรสักอย่างอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอเค อุ้ย อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไร อยู่ในนี้เลยนะอย่าออกมา17งั้นเราเรียงไปเลยก็ได้นี่ อุ้ยถูกเฉยเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยถูกเฉยเลยอุ้ย นั่งสุ่มๆไปเรื่อยๆถูกเฉยเลยเดี๋ยวอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ๋อ <laughs> ปล่อยทิ้งนี้เลยเหรอโอเคเอาว่าป่ะ เออดี อยู่ในนั้นแหละลองไป สม เว้ยเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ดิ ได้เฉยเลยเดี๋ยวกดมั่วๆเออโอเคป่ะ บอกว่ามันจะ work นะโอ้ไม่น่า โอเคไม่น่าแล้ว อย่าออกไป ลาก่อนจ้ะลาก่อนจ้ะ ผมว่าเราจะออกจริงเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาใหม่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 มามามา เมื่อกี้กำลัง เซอร์ เอาใหม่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  มา ไป สวย สีเหลืองเนาะ โอเค เอ้า มันใช้สีเหลืองสามเหลี่ยม เอ้า เปิดดีโอเคสวย ไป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  สวย ลาจรลาจากแล้วลาก่อน ขอบคุณมากๆสำหรับช่วงเวลาดีๆแล้วลาก่อนแล้วเหลืออีกเหรอ <laughs> วิ30 นาทีแล้วเนี่ยโอเค เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกัน เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันเนาะ part สุดท้ายเหนื่อยแหละ ไปละไปละโอ้ยเด็กนี่ อุตส่าห์เลี้ยงอย่างทนุถนอมเลยเนี่ยคิดทำนี้ได้ไงฮะ <laughs> โอเคครับไปละเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าแล้วกัน